สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผม วันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะเช่นนะครับ วันนี้เราจะ พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศเนาะวันนี้ครับผมบรรยากาศดีมากสดชื่นครับ ช่วงประมาณตีห้าครับผมฝนก็เชิงปล่อยๆครับนี่ก็ฝนปล่อยเสร็จก็ บรรยากาศเย็นสบายครับผมเดี๋ยวก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม ทีนี้เราจะพาท่านผู้ชม รับชมบรรยากาศครับช่วงเช้าวันอังคารครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะออกไปทำงานครับ ไป ก็เวลาหกโมงยี่สิบห้าครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ โอ้เย็นสบายครับบรรยากาศช่วงเช้า นี่เราก็ไม่มีอะไรมากครับผมเหมือนเดิมครับ ชมบรรยากาศเป็นธรรมชาติ หลายคนก็อยากมายุ่งมาอยู่ครับ นี่ครับผม บริเวณ ป่าเขาพงไพร นี่เราก็มาดูมะละกอเช่นเคยครับผมนี่ มะละกอครับ ที่แม่ปลูกไว้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดต้นครับผม ไปเดี๋ยวดู ชมสวนมะละกอครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ครับผม หรือว่าเป็นมะละกออะไรครับผมนี่ มะละกอกรอบหรือเปล่าโอ้น่าจะกรอบครับฟังเสียงดิด นี่อย่างดีสงสัย ต้นนี้หวานครับนี่ โอ้ยลูกดกมากเลยท่านผู้ชม ครับยังดกเลย หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหน่วยสิบสองหน่วยครับผม โอ้ดกครับต้นนี้ดกดกมากเลย เดี๋ยวเราไปดูต้นน้อยครับ อ๋อต้นน้อยออกออกแต่ดอกครับผม นี่ครับที่ผมปลูกครับ โอ้ใหญ่สวยเลย ครับ ที่ผมปลูก นี่ก็ออกหน่วยแล้วครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูครับ เห็นไหมหน่วยมัน หน่วยกำลังออกหน่วยน้อยๆครับ แต่ชัดไม่นอกครับ โอเคครับ ว้าว นี่ครับ ว้าวนี่ก็ออกหน่วยแล้วครับผมเนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนี่ย มีหอยทาก มาอยู่ด้วย เออหอยทาก ครับนี่แหละบรรยากาศ พอเพียงครับสบายๆกันเองครับผม แบบง่ายๆแบบเรียบๆครับ บรรยากาศแบบเงียบสงบครับ ฝนตกแบบ ปล่อยๆช่วงที่ห้า บรรยากาศเย็นสบายครับแล้วก็แล้วก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเดี๋ยวไม่กี่วันครับผม ออกพรรษาก็สู่หน้าหนาว อันนี้ก็โอ้ หอยหอยทากครับขึ้นมากินยอดกินอะไร ครับ ครับโอ้โอ้ ครับผมเห็นคลิปนี้อย่าเลื่อนผ่านเด้อ มาสร้างพลังบวกด้วยกันครับ ขอให้คลิปทุกท่านปังๆเฮงๆรวยๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาชมมะละกอที่ปลูกไว้ครับผม เหมือนเดิมครับ สู้ต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย